พี่น้องครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งควายงาม นี่ควายงามอีหลีครับพี่น้องครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ หนุ่มหล่อสุดหล่อนะครับ พันธุกรรมดี พันธุกรรมชัดเจนนะครับ สวยครับพี่น้องครับ อายุ 12 เดือน แม่นี่ 152 ควายตัวนี้เป็นลูกของเพชรลำโขงนะครับ ซึ่งตอนนี้มาประจำการอยู่ที่เสถียรฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ นะครับ นี่ เบิ่งหน้าเขาครับพี่น้องครับ พุ้น พุ้น เบิ่งหน้าเขา สายประกวดครับพี่น้อง สายประกวด เบิ่งแข้งเบิ่งขาพุ้นล่ะ เบิ่งเลยครับ เบิ่งเลยครับ ควาย 12 เดือน บอกใหญ่ๆ ไซส์จัมโบ้ แม่ใหญ่ๆ 150 กว่านะครับ มื้อนี้เฮียเถียรเพิ่นบอกว่าคันมีพี่น้องมัก หรือเกษตรกรอยากแบ่งไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง เฮาต้องเอาแต่ส่ำนี้ มันจั่งหัดง่าย มันจั่งเชื่อง มันจั่งบ่ดื้อนะครับ พี่น้องครับ นี่ มีราคาในใจนะครับ มีราคานะครับ แบ่งพี่แบ่งน้อง ปันพี่ปันน้องไปนะครับ นี่ สายเลือดดี พันธุกรรมดี ชัดเจน เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ป๊าด เบิ่ง พุ้นล่ะ เบิ่งข้อแข้งข้อขา เบิ่งตนเบิ่งโต เบิ่งการย่างลาวพุ้น เห็นบ่ พุ้นล่ะ ไข่ตรงเดะ งาม พุ้น สมุดทุกส่วนเลยนะครับ พุ้น เห็นบ่ โอ้โห เบิ่งเอา เบิ่งเอาก่อน เบิ่งเอา เบิ่งเอา พุ้น ป๊าด ลูกเพชรลำโขงนะครับ สวยครับพี่น้องครับ สนใจทักมาเลยครับพี่น้องครับ ผมสิแตะเบอร์ไว้นะครับ ติดต่อโดยตรงของเฮียกับเฮียเสถียรเลยครับ นี่ ลูกชายเพชรลำโขงอายุ 12 เดือนครับพี่น้อง สายประกวดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ หนุ่มหล่อสุดยอดนะครับ อีกหนึ่งพ่อพันธุ์ ตัวนี้เป็นน้องชายของเจ้าเงินอุทัย น้องชายเจ้าหยังก็อ้าย เงินสยาม ที่เป็นควายประกวดอยู่ฟาร์มเสถียร ตัวนี้เป็นน้องชาย แต่ว่าตัวนี้เป็นลูกของเพชรสยามนะครับ เป็นลูกของเพชรสยาม อายุตอนนี้จักเดือนอ้าย
เกิด 16 เมษา
16 เมษา โอ้ย ปีหน่อยๆ หนึ่งตัวนี้ ปีกว่าๆ เลยเมษามากะ 13 14 15 เดือน นี่ พี่น้องครับ ความสูงผมวัดว่าหั้น 135 ครับพี่น้อง นี่ นี่ แม่เดียวกัน แต่ว่าคนละพ่อกับเงินสยาม ที่เป็นสายประกวดอยู่ในฟาร์มเฮานี่ล่ะนะครับ เบิ่ง เขาพิมพ์นิยมนี่พี่น้อง พุ้น เขาพิมพ์นิยม มื้อนี้เฮียเถียรเพิ่นสิเปิดแบ่งปันพี่น้องเกษตรกร FC เฮาเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอก ประจำฟาร์ม ประจำฝูงนะครับ เบิ่งท้าย เบิ่งไข่ เบิ่งเหง้าหางพี่น้องครับ เหง้าหางบักใหญ่เลยนะครับ พุ้น เบิ่ง ข้อขาด ข้อขาดนะครับ เขาเปิดดี กกหางใหญ่ท้ายดีพุ้นล่ะ เห็นบ่ ไข่สวยตรงเป๊ะเลยไข่พุ้นน่ะ เห็นบ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเหง้าหาง เบิ่งขาพุ้นล่ะ เบิ่งไข่ เบิ่งเหง้าหางพุ้นล่ะ เบิ่งเหง้าหางพุ้น โอ้ย ท้ายบักนาวตัดสวยเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดถูกๆ ครับพี่น้อง เปิดถูกๆ เลยตัวนี้นะครับ เพิ่นเปิดอยู่แค่ 50,000 ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นเปิด 50,000 ครับ นี่ เฮียเถียรเพิ่นเปิดอยู่ 50,000 คันแม่นสมัยตะกี้ โอ้ยพี่น้อง นี่ พิมพ์นิยมสายประกวด เบิ่งหน้าอกกว้างใหญ่ นี่ ลูกเพชรสยาม นี่ นี่ แม่ก็ 150 คือกันครับพี่น้องครับ นี่ แม่เดียวกับเจ้าเงินสยามนะครับ พุ้น พุ้นล่ะ เบิ่งหน้าเขา 50,000 ครับ 50,000 เป็นราคาที่ฮ้องต่อรองได้นิดๆ เอา พี่น้องจั่งทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งตัวต่อไปนะครับ พี่น้อง ชมตัวต่อไปนะครับ อีกตัวนี้เป็นตัวคู่กันครับพี่น้องครับ นี่ อายุก็ไล่ๆ กันกับตัวนี้ครับ อายุไล่ๆ กันปีกว่าคือกันนะครับ นี่ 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 เห็นบ่ ตัวนี้ก็เปิดครับ ตัวนี้เป็นลูกเจ้าทองแท้ของหมอปีดสารคามนะครับ พี่น้องครับ แม่ก็อยู่ในนี่ครับพี่น้อง นี่ ใหญ่หนาอ่างลึกตัวนี้นะครับ ขาวนะครับ อัตลักษณ์ดี ต้นโตแข้งขาใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ ตัวนี้โคมโตแม่นบ่อ้าย